สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รับผิดชอบงานสวัสดิการพัฒนาชุมชนและงานสังคมสงเคราะห์ทุกท่านครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งทางชมรม พัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับ ได้รับการสอบถามจากเพื่อนสมาชิกนะครับ เป็นจำนวนมากว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราเองได้รับหนังสือ นะครับ ที่มท ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์จุดหก ทับว สองเก้าสามเก้า ลงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการขอรับการสนับสนุนงบประมาณที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเบิกจ่ายเงินรายได้ตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติไปพลางก่อนนะครับ เกี่ยวเรื่องผู้สูงอายุคนพิการ เงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์นะครับ สอบถามว่าจะต้องดำเนินการอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ตามหนังสือฉบับนี้ครับ สิ่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จะรายงานนั้นจะมีเฉพาะ เทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้น ส่วนเทศบาลเมืองและเทศบาลนครไม่ต้องรายงานครับ เพราะท่านของงบประมาณโดยตรงจากสำนักงบประมาณแล้วนะครับ ซึ่ง นะครับหนังสือลงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้แจ้งว่าอ้างถึง หนังสือที่มท ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์จุดหก ทับว สามแปดสี่หก ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า หมายถึงว่าท่านจะรายงานใครบ้างนั้นให้ไปดูหนังสือ ซักซ้อมฉบับนี้นะครับ ตามที่กรมส่งเสริมได้แจ้งซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานตามหนังสือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะครับ กรณีอปท ไม่นำเข้าข้อมูลผู้มีสิทธิ์ กรณีที่บันทึกข้อมูลไม่มีข้อมูลเบิกจ่ายให้เบิกจ่ายนะครับ ตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติไปพลางก่อนนะ นะครับ แล้วก็กรมเนี่ยให้เรารายงานนะครับ ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หากไม่รายงานภายในกำหนดถือว่าไม่ประสงค์ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ดังนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดนะครับ ที่ใช้เงินตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติเบิกจ่ายไปพลางก่อนนั้น ต้องรายงานทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วกรมจะจัดสรรให้หรือไม่จัดสรรให้นั้นอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพิจารณาเองนะครับ ซึ่ง เราต้องมาดูครับว่า ในแบบรายงานนะครับ เขาบอกแล้วว่าการรายงานให้เรารายงานผ่านจังหวัดนะครับ ซึ่งห้ามรายงานตรงนะครับ กรมไม่รับรายงานจากท้องถิ่นโดยตรงนะครับ ท่านจะต้องส่งไปที่ท้องถิ่นจังหวัดนะครับ ก็ไปคุยกันนะครับ ว่าต้องส่งภายในวันไหนนะครับ แบบฟอร์มก็จะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุนะครับ เพราะอะไร นะครับคนพิการนะครับและเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์นะครับมีทั้งสามเบี้ยให้ท่านดำเนินการกรอกข้อมูลแล้วส่งไปนะครับหนังสือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะครับเรื่องซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานนะครับมีตั้งแต่ข้อ แปดจุดหนึ่ง ถึงข้อ แปดจุดหนึ่งสี่ นะครับว่าอะไรบ้างล่ะที่เราจะต้องรายงานนะครับกรณีองค์กรปกครองส่วนถิ่นไม่นำเข้าข้อมูลผู้มีสิทธิ์นะครับ หรือกรณีท่านบันทึกแล้วแต่ไม่มีข้อมูลเบิกจ่ายนะครับซึ่งมีครับสำหรับ คนพิการนะครับที่ท่านได้บันทึกเมื่อเดือนกันยายนและในเดือนตุลาคมนะครับทาง ระบบนะครับไม่ได้ดึงท่านไปจ่ายนะครับหรือดึงไปและแจ้งว่าย้ายภูมิลำเนานะครับให้ท่านไปดูข้อมูลในเดือนตุลาคมด้วยท่านใช้เงิน ตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติเบิกจ่ายไปพลางก่อนนะครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่บันทึกประมาณวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านลองไปดูนะครับว่าท่านมีการสำรองจ่ายไปนะครับซึ่งในแนวทางบอกให้เบิกตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติไปพลางก่อนเมื่อกรมส่งเสริม นะครับเปิดระบบท่านก็บันทึกนะครับ หลังจากนั้นนะครับกรมส่งเสริมจะให้รายงานขอรับการสนับสนุนงบประมาณที่เบิกจ่ายนะครับ ในช่วงปลายปีงบประมาณคือตอนนี้ก็ให้รายงานแล้วท่านต้องคุยกับท้องถิ่นจังหวัดว่าให้รายงานภายในวันไหนนะครับเพื่อจัดสรรคืนให้ท้องถิ่นดังนั้นทุกที่ผมจึงบอกว่าจะต้องรายงานอยู่ที่ว่ากรมส่งเสริมจะจัดสรรให้ท่านหรือไม่ถ้ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นไม่จัดสรร นะครับท่านก็ใช้เงินเหลือจ่ายซึ่งเดี๋ยวจะมีการโอนเงินเหลือจ่ายปีงบประมาณหกเจ็ดมาให้งวดที่สิบสาม นะครับชดใช้ไปนะครับถามว่าอันนี้มันเป็นปีหกหกแล้วมาใช้ปีหกเจ็ดได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับเพราะสามารถพิจารณาดำเนินการในปีงบประมาณถัดไปได้นะครับกรณีท่านบันทึกเลขประจำตัวประชาชนผู้สูงอายุคนพิการผิด หรือกรณีมีสถานะ เสียชีวิตแต่จริงๆยังมีชีวิตอยู่ผู้สูงอายุย้ายไปแล้ว นะครับและเกิดปัญหา นะครับในระบบสารสนเทศต่างๆนะครับซึ่งณตอนนี้เรื่องกรณีการย้ายเนี่ยครับและไม่ได้บันทึกเข้าไปในระบบเนี่ยของที่ใหม่เนี่ยจะไม่มีปัญหาจะมีปัญหาว่าผู้สูงอายุและคนพิการย้ายไปพร้อมกันนะครับและท่านไม่ได้ตรวจสอบในระบบสารสนเทศจึงทำให้เดือนต่อมาเนี่ยผู้สูงอายุซึ่งมีสิทธิ์รับเงินถึงเดือนกันยายนนี้เนี่ย คุณสมบัติหายนะครับท่านก็จะต้องดูนะครับหรือกรณีผู้สูงอายุคนพิการมาลงทะเบียนนะครับหลังจากที่ระบบสารสนเทศปิดไปแล้วอันนี้ต้องใช้เงินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจ่ายก็ต้องรายงานครับ นะครับนี่นะดังนั้นท่านจะต้องรายงานท่านดูครับ กรณีอยู่ ทะเบียนบ้านกลางอันนี้ไม่ต้องรายงานนะครับสำหรับผู้สูงอายุสำหรับคนพิการแต่ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุนะครับโดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลางด้วยท่านต้องไปดูเหตุผลนะครับอาจจะเป็นเหตุผลอะไรที่โดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลางนะครับหรืออาจจะเป็นไปได้ที่เขาย้ายตั้งแต่ปีงบประมาณหกหกแล้วอันนี้ตามข้อเท็จจริงเคส by เคสครับให้สอบถามมาที่ชมรมนะครับส่วนคนพิการย้ายไปแล้วแล้วย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลางไม่ต้องรายงานเพราะถือว่าย้ายออกนอกตำบลนะครับกรณีโอนนะครับผิดบัญชีอันนี้ไม่ต้องรายงานครับให้ท่านไปดำเนินการเรียกเงินคืนตามแนวทางได้เลยนะครับกรณีเลขประจำตัวประชาชนมีสถานะนะครับรับบำนาญแต่จริงๆไม่ได้รับบำนาญครับณตอนนี้มีการบันทึกข้อมูลผิดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็อยู่ระหว่างการประสานแบบนี้ท่านก็รายงานได้นะครับถ้าท่านจะรายงานนะแต่ทีนี้ในระบบสารสนเทศถ้าท่านรายงานไปปัญหาก็จะเกิดว่าท่านจะได้รับเงินสองเด้งนะครับคือได้รับเงินจากก้อนนี้ด้วยและรับเงินจากระบบด้วยดังนั้นถามว่ากรณีมีสิทธิ์รับบำนาญนั้นจะต้องรายงานหรือไม่คำตอบชัดเจนข้อ แปดจุดห้า คือไม่ต้องรายงานนะครับสาเหตุที่ผมพูดว่าต้องรายงานนั้นเพราะมีคนมาพูดบอกว่าต้องรายงานนะครับดังนั้นสถานี กรณีสถานะเลขประจำตัวประชาชนมีสถานะรับบำนาญไม่ต้องรายงานครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าท่านบันทึกข้อมูลเข้าไปในระบบแล้วมันมีช่องยืนยันให้ถ้ามีช่องยืนยันกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะจัดสรรงบประมาณงวดที่สิบสามมาให้ท่านถ้ายังแก้ไขไม่เรียบร้อยดังนั้นท่านก็สามารถเบิกจ่ายตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติไปให้ได้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวกรมจะสรรมาให้นะครับในเดือนกันยายนนะครับกรณีเสียชีวิตนะครับในวันที่หนึ่งและระบบปิดไปแล้วนะครับก็คือไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับซึ่งหลักการก็คือจะต้องลบบันทึกข้อมูลของทายาทโดยธรรมเข้าไปแล้วกดยืนยันแต่หากท่านไม่ได้ทำก็ไม่ต้องรายงานเคสนี้เดี๋ยวกรมจะโอนเงินเป็นเงินสดมาให้ในงวดที่สิบสามนะครับกรณีวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกรมการปกครองแบบนี้ไม่ต้องรายงานกรณีบริจาคเบี้ยงชีพผู้สูงอายุแบบนี้ไม่ต้องรายงานนะครับกรณีโอนเข้าบัญชีเรือนจำแบบนี้ไม่ต้องรายงานนะครับกรณีเบิกจ่ายเงินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามข้อบัญญัติเทศบัญญัติคือยืมเงินรายได้ท้องถิ่นเบิกจ่ายไปพลางก่อนแต่ตอนนี้เงินไม่พอเพราะบอกแล้วว่าเงินไม่พอเพราะว่าเงินกรมจัดสรรมาไม่พอหนึ่ง สอง สามแล้วแต่ท่านล่ะนะครับแต่คำตอบก็คือกรณีเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเงินพอแน่นอนและจะเหลือด้วยปลายปีงบประมาณดังนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินว่ากรมโอนเงินมาไม่พอเพราะยังไม่สิ้นปีงบประมาณนะครับดังนั้นกรณีเงินไม่พอปกติทั่วไปไม่ต้องรายงานให้ท่านรายงานเฉพาะตามหนังสือฉบับนี้เท่านั้นนะครับกรณีตามหนังสือฉบับนี้เท่านั้นที่เหลือท่านไม่ต้อง รายงานนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะจัดสรรงบประมาณมาให้ท่านจนถึงสิ้นปีงบประมาณแล้วไม่เพียงพอเพราะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โอนเพิ่มให้ท่านได้วันลืนก็โอนเพิ่มให้ท่านได้เดือนนี้ก็โอนให้ท่านได้สิงหาก็โอนได้กันยาก็โอนได้ครับยังมีเวลาอีกตั้งหลาย เดือนดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับดังนั้นจึงให้รายงานเฉพาะที่ใช้เงินตามเทศบัญญัติข้อบัญญัติเบิกจ่ายไปพลางก่อนเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้เข้าใจตรงกันขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ